สื่อชี้ เวิร์ตซ์และเอกิติเก้ ลางบอกเหตุฝันร้ายของคู่แข่ง แต่เกมรับคืออีกเรื่องหนึ่ง โดยโจแอนนาเดอะแคน ลิเวอร์พูลรู้ดีว่า พวกเขาจำเป็นต้องกระชับเกมรับให้แน่นขึ้น หากต้องการมีเดือนพฤษภาคมที่สดใสอีกครั้ง แต่สื่อที่เฝ้าดูเกมต่างรู้สึกว่า FlorianWirtz และอูโกเอกิติเก อาจเป็นกุญแจสำคัญไม่แพ้กัน การเตรียมทีมปรีซีซั่นของอาร์เน่สล็อตสิ้นสุดลงด้วยความพ่ายแพ้ในศึกคอมมิวนิตี้ชิลด์ซึ่งเป็นผลการแข่งขันที่น่าผิดหวัง แต่ก็เป็นสิ่งที่น้อยคนจะเสียใจกับมันนานนัก เนื่องจากเกมที่มีความหมายอย่างแท้จริงกำลังจะมาถึงในวันศุกร์นี้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าไม่มีจุดที่ต้องแก้ไข หรือไม่มีสัญญาณที่ดีที่ได้จากเกมนี้ ดังที่สื่อต่างๆ ได้ตั้งข้อสังเกตไว้ FlorianWirtz และอูโกเอกิติเกแสดงให้เห็นสัญญาณอันตราย ลิเวอร์พูลทำผลงานได้น่าผิดหวังในครึ่งหลัง แต่ก็มีหลายสิ่งที่ได้เห็นจากเวิร์ตซ์เอกิติเกและรูปแบบการเข้าทำในเกมรุกของทีม ซึ่งเพียงพอให้ThomGibbs จาก The Telegraph ชี้ให้เห็นถึงศักยภาพที่น่าเกรงขามของพวกเขาว่า ประตูแรกที่ยอดเยี่ยม การสัมผัสบอลที่เหนือชั้นหลายครั้ง สัญญาณอันตรายหลายอย่างของพลังเกมรุกที่คู่แข่งลุ้นแชมป์ของลิเวอร์พูลต้องจดบันทึกและกังวล ในขณะที่AnantaajithRaghuraman จาก The Athletic ได้เน้นย้ำว่าผู้เล่นหมายเลข 7 คนใหม่ของลิเวอร์พูลจะมีความสำคัญอย่างไรต่อการทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพของทีม สถิติเพียงไม่กี่อย่างอาจแสดงไม่เห็น แต่เวิร์ตซ์คือหัวใจสำคัญที่ทำให้แนวรุก 4 ประสานของลิเวอร์พูลทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสูงสุด RichardJolly จาก The Independent เป็นอีกคนที่ชี้ให้เห็นถึงสัญญาณของเคมีที่เข้ากันในช่วงแรกระหว่างเวิร์ตซ์และเอกิติเก อย่างน้อยลิเวอร์พูลก็สามารถชื่นชมกับวิธีการเริ่มต้นเกมได้ ครึ่งแรกสร้างผลงาน 2 ประตูและ 1 แอสซิสต์จากนักเตะใหม่ที่ใช้เงินไปเกือบ 300 ล้านปอนด์ เอกิติเก้ออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมและแสดงถึงความอัจฉริยะ เขาได้บอลจากเวิร์ตซ์แล้วยิงเล็งไปที่มุมไกลของประตูเฮนเดอร์สันจากระยะ 18 หลา กองหน้าที่ไม่ได้จบสกอร์คมกริบกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อฤดูกาลที่แล้ว น่าจะมีแฮตทริกได้ แต่กลับโหม่งหลุดกรอบจากระยะ 4 หลาและยิงผ่านเสาจากระยะ 8 หลา อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลสามารถมองโลกในแง่ดีได้จากวิธีการที่เขารวมพลังกับเวิร์ตซ์มันมีสัญญาณของเคมีที่เข้ากัน ทีมโฉมใหม่ของสล็อตมีศักยภาพที่จะอันตรายอย่างยิ่ง หลังจากการขายดาร์วินนูนเยส เอกิติเก้ได้ประกาศตัวเองเป็นผู้เล่นที่มีการควบคุมบอลที่ยอดเยี่ยม และตระหนักรู้ว่ามีอะไรและใครอยู่รอบตัวเขา และGreggEvans จาก The Athletic รู้สึกว่าอนาคตดูน่าตื่นเต้น เอกิติเก้ใช้เวลาไม่นานเพื่อประกาศตัวเอง วิธีที่เขาทำประตูแรกของเกมหลังผ่านไปเพียง 4 นาทีนั้นยอดเยี่ยมมาก ประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมใหม่อย่างเวิร์ตซ์อย่างน่าอัศจรรย์ เพื่อเพิ่มระดับความคาดหวังก่อนเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีก เขาสร้างปัญหาให้คู่แข่งได้อย่างปวดหัว และท่านี้คือฟอร์มของนักเตะฝรั่งเศสในช่วงต้นอาชีพกับลิเวอร์พูล โดยที่ยังคงเรียนรู้รูปแบบการเล่นและความต้องการในการเล่นในทีมของสล็อต อนาคตก็ดูน่าตื่นเต้นไปเช่นกัน แต่ยังคงมีสัญญาณของความเปราะบางในแนวรับ จาก 7 เกมของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ พวกเขาไม่สามารถเก็บคลีนชีตได้ถึง 6 นัด และความเปราะบางนั้นชัดเจนสำหรับ JasonBurt จากเทเลกราฟ ทีมจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างง่ายดาย ใช้เงินไปมากมายและดูเปราะบางในเกมรับมากขึ้นได้อย่างไร ไม่ต้องสงสัยว่าลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่ต้องเอาชนะให้ได้ในฤดูกาลนี้ ในฐานะแชมป์เก่าและเป็นตัวเต็งอย่างถูกต้อง แต่ถึงแม้การเปลี่ยนแปลงสไตล์ของพวกเขาจะน่าตื่นเต้นขนาดไหน พวกเขาก็ไม่ได้แข็งแกร่งในแดนหลังเหมือนเดิม แต่อย่างที่พาเลสใช้ประโยชน์ และเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดปรีซีซั่น มันทำให้พวกเขาไม่แน่นอนในเกมรับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเกมโต้กลับ ลิเวอร์พูลปล่อยให้พาเลสมีโอกาสยิงถึง 14 ครั้ง และสร้างโอกาสจะแจ้งได้ถึง 4 ครั้ง และแนวโน้มที่จะมอบโอกาสให้คู่แข่งตีเสมอก็ถูกตั้งข้อสังเกตไว้โดย PaulJoyce จาก The Times การทำประตูไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับลิเวอร์พูลในช่วงหลายเดือนต่อไปนี้ ที่พวกเขาพยายามรักษาถ้วยพรีเมียร์ลีกไว้ที่แอนฟิลด์แต่การป้องกันประตูล่ะ นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยสำหรับความร่ำรวยในเกมรุกที่สล็อตมีอยู่แล้วและอาจจะเสริมเข้ามาอีกคำคร่ำครวญประกวดเกมของพวกเขาที่ผู้เล่นของเขาสร้างโอกาสให้คู่แข่งมากเกินไป กลายเป็นการสังเกตที่แม่นยำ อย่างไรก็ตาม แนวโน้มของลิเวอร์พูลที่จะมอบโอกาสให้คู่แข่งตีเสมอ ก็ปรากฏให้เห็นตลอดเวลา จอลลี่พยายามอธิบายจุดอ่อนในเกมรับในมุมมองที่ว่าลิเวอร์พูลกำลังปรับตัวเข้ากับผู้เล่นใหม่ บางทีพวกเขาอาจจะคิดถึงไรอันกราเฟนเบิร์กที่หายไปเนื่องจากกำลังจะเป็นพ่อคน โดมินิกซูโบสไลที่ถูกใช้งานในตำแหน่งที่ลึกขึ้น จ่ายบอลข้ามประเทศสวยๆ2ครั้ง แต่เมื่อมีเวิร์สเป็นหมายเลข7ที่มีพละกำลังน้อยกว่า พวกเขาก็อาจจะไม่ได้ป้องกันแนวรับได้ดีเท่าที่ควร สุดท้าย EdAaron จากการ์เดียนมองเห็นว่าทำไมลิเวอร์พูลอาจจะต้องเร่งความพยายามในการเซ็นสัญญาคว้าตัวมาร์คเกฮีในซัมเมอร์นี้ หลังจากได้เห็นฟริมปองและเพื่อนร่วมทีมใหม่อย่างมิโลสเคอร์เคส ประสบปัญหาในการรับมือกับซาและเอเบเรซี่เอเซ่ที่โดดเด่นในบางครั้งลิเวอร์พูลอาจจะตัดสินใจที่จะเร่งความพยายามในการเซ็นสัญญาคว้าตัวมาร์คเกฮีกัปตันทีมพาเลสซึ่งออกจากสนามไปด้วยอาการตะคริวหลังจากโชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้ง
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ